ฮอลแลนด์ ซี บี ฟันได เฮ้ย ฟันไดมา สวัสดีครับทุกคนครับ ถ้าหากว่าไม่มีโควิด สิบเก้า นะครับ ปีนี้พวกเราก็จะได้ชมฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร สองพันยี่สิบ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ตอนนี้ก็เลื่อนไปเป็นปีหน้าเป็นอย่างน้อยแล้วนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนตัวยงของทีมชาติอังกฤษนะฮะ คิดถึงพวกเขาเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวในวันนี้ก็เลยจะมาทำฟูลทีมชาติอังกฤษปี BoE หรือว่า Best of Europe ใน FIFA Online สี่ นะครับ เดี๋ยวขอเวลาจัดทีมแป๊บหนึ่งครับ
A few moments later.
ได้มันแล้วถึงกับต้องคำนวณกันเลยทีเดียวนะฮะ ได้ เอฟ พี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครับ จะได้เอาไปลงแรงได้นะฮะ นี่คือรายชื่อนักเตะทีมชาติอังกฤษในแบบของผม ซึ่งเป็นปี BoE ทั้งหมดเลยนะครับ ในคลังผมเนี่ยผมตุนการ์ดนักเตะไว้เพียบเลยครับ ถ้ารวมทุกการ์ดแล้วเนี่ยน่าจะถึงพันใบเห็นจะได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดเฉพาะการ์ดที่ลุ้น BoE อย่างเดียวนะฮะ เพื่อลุ้นเปิดได้นักเตะทีมชาติอังกฤษนะฮะใน สิบเอ็ด คนเนี่ยจะได้ใครมาบ้างนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ครบยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกันนะฮะ เดี๋ยวผมขอไล่เปิดก่อนนะครับ แหมเปิดไปเรื่อยๆ ไม่มีเลยครับรอบนี้ อย่าว่าแต่ทีมชาติอังกฤษเลยฮะ BoE ก็ไม่มีเลยฮะ อันนี้เป็น Overall แปดสิบแปด บวกนะฮะ ตุนไว้เยอะเลย เนื่องเนื่องจากว่า Overall มันน้อยผมก็เลยไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่นะ โอเยอรมันครับเป็น BoE แต่ว่าเป็นเยอรมันครับ โกเลสกา หนึ่งร้อยแปด เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เอ็ม นะฮะ เปิดยาวๆครับ ไม่มีครับ ข้างล่างก็ไม่มีเลย มีโจฮาร์ตแต่ว่าเป็น แอล เอช นะฮะ แต่โจฮาร์ตผมไม่เอาไง ผมใช้เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ รอบนี้ก็ไม่มีฮะ โอ้โห ไม่เจอเลยครับ เรื่อยๆครับ เปิดเรื่อยๆ มีตุนไว้เยอะมากนะฮะ นี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับโอซิล อ้าว แต่ได้จอห์นสโตนมาแล้วครับ BoE ตัวแรกครับ
A few moments later.
จริงๆต้องบอกว่าผมเปิดไปนานมากนะ นี่ผมตัดมาเฉพาะบางส่วนนะฮะท่านผู้ชม ตัดมาเฉพาะบางส่วนนะ ไม่งั้นคลิปจะยาวมากนะครับ เพราะว่าตุนไว้เยอะมากนะ ใช้เวลาเคลียร์คลังด้วยนะครับ เปิดไปเรื่อยๆฮะ ผมก็เปิดไปสองชั่วโมงได้มั้ง <laughs> ใช้เวลาเปิดแล้วก็เคลียร์คลังไปด้วยนะฮะ ผมอาจจะ เฮ้ย ฮอลแลนด์ ซี บี ฟันได เฮ้ย ฟันไดมา เฮ้ย ไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับท่านผู้ชม สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เอ็ม ฟันไดเป็นตัวที่แพงที่สุดใน BoE นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห มายังไงไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย สุดยอด โอ้โห ดวงโคตรดี โอ้โหเวลาลุ้นเปิดไม่มาครับมามาเอาแบบนี้ครับข้างล่างนี้ไม่ได้สนใจเลยว่ามีอังกฤษหรือเปล่านะทีมชาติอังกฤษหรือเปล่าแต่ว่าฟานไดมาเอาใจความใจหายเลยครับ โอ้โห เดี๋ยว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 เช็คราคานะ นี่ ดูครับ ฟานไดแพงที่สุดในคลาส BoE ครับ แพงกว่าโรนัลโดด้วย สุดยอด ดูฮะเดี๋ยวดูตลาดนิดนึงครับ มีคนรับ สองพันหกร้อย เอ็ม นะครับ บวกหนึ่ง บวกสองคนตั้งไว้ สามพันห้าร้อย เอ็ม แม่ แบบนี้ก็ขอตั้งขายไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ <laughs> แม่น่าเสียดายเหมือนกันนะ ไม่อยากขายหรอกแต่ว่าลองตั้งไว้ก่อนครับโอ้โหมีคนรับเพียบเลย ตั้งไว้ สามพันหกร้อย สามพันหกสิบ เอ็ม นะฮะดูซิว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่า โอ้โหดวงโคตรดีตั้งไว้ก่อนครับแหมเสียดายเหมือนกันนะแต่ตั้งไว้ก่อนครับ เปิดต่อฮะ โอ้ย อังกฤษนี่เลยครับอังกฤษแบบนี้ ซี เอ็ม จอร์แดนเฮเดอร์สันมาครับเฮนโดแม่ ยี่สิบ เอ็ม ดีใจเหมือนกับได้ พัน เอ็ม ฮะแต่ว่าเราต้องการทีมชาติอังกฤษครับตอนนี้ ข้างล่างไม่มีใครเลย อ่ะได้มา สองสาม ตัวครับ เดี๋ยวขออัปเกรด จอห์นสโตนก่อน ปึ๊บโอเคผมจะผมจะทำมาตรฐานไว้บวกห้านะ ทำไว้บวกห้ามาตรฐานนะครับ เฮนโด สี่ไปห้าเหมือนกันครับ ปึ๊บโอเค ทำมาตรฐานทุกตัวอย่างน้อยบวกห้าไว้ก่อนนะฮะ มา ตอนนี้คลังเต็มครับต้องซื้อเจมส์แมดิสันมาก่อนครับเพื่อจะได้เอามาบวกเอาวัตถุดิบไปจะได้เคลียร์คลังไปด้วยนะฮะ มา บวกสี่ครับแมดิสัน ฮึบ เปี้ยง อีกรอบหนึ่งเป็นการเคลียร์คลังไปในตัวนะฮะ บวกสี่อีกรอบหนึ่ง ฮึบ อีกทีหนึ่งฮึบ อะไรจะยากเย็นขนาดนั้นครับบวกห้าสี่ไปห้า อีกทีหนึ่งเหนื่อยแล้วเนี่ยสี่ไปห้า ฮึบ
A few moments later.
ทำไมมันยากเย็นเหลือเกินนะฮะแมดิสัน มาอีกทีหนึ่งครับสามไปสี่ฮึ อึกเออโอเคผมเลือกใช้แมดิสันเพราะว่าค่า เอฟ พี น้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะฮะบางคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่ใช้เดลี่แอลลี่หรือว่าใช้ตัวอื่นนะครับ ผมใช้แมดิสันดีกว่านะครับประหยัดค่า เอฟ พี ไปสี่บวกห้าครับ เฮ้ยโอ้โห มา เฮ้ย อึ๊บ มา เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันยากเย็นเหลือเกินครับแมดิสัน อะไรจะขนาดนั้นครับ เปิดต่อดีกว่าครับพักเบรกก่อนไม่ไหว อ้าวได้เทนอโนมาครับท่านผู้ชม มา มันคาใจครับแมดิสัน มาอีกทีหนึ่งสามไปสี่โอ้ โอ้อะไรกันนักหนาเนี่ยแมดิสัน สี่ไปห้า อึ๊บ อีกที เออ มองบนแล้ว มามาบวกอาโนกันบ้างครับ โอ้โห สี่ไปห้าครับอาโน เอ้ย ปาดเหงื่อเลยฮะ
A few moments later. A few moments later.
โอ้จริงๆผมบวกไปเยอะมากนะนี่ผมนั่งจนมือเมื่อยมือหงิกแล้วมาฮึบเออได้สักทีก็แมดดิสัน โอ้จะบอกว่าบวกจนมือหงิกแล้วท่านผู้ชมนิ้วล็อกแล้วเนี่ยกว่าจะได้ อาโน สามไปสี่ เฮ้ย มาดิโอ้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันยากเย็นครับ มาอีกทีนึง ดูดูวัตถุดิบครับเอาไมเคิลโอเว่น แอล เอช บวกสามมาบวกเลย ดูซิสี่ไปห้าอาโนฮึบ จะเป็นเหมือนไม่ได้สั้นอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โหครับท่านผู้ชม พักเบรกก่อนครับพักเบรก ไม่ไหว เนี่ยฮะอันนี้เราเปิดแพ็คมานะฮะเราได้สีเขียวเนี่ยมาสี่คนนะครับ ที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราต้องมาซื้อกันแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าแพ็คในคลังผมหมดแล้วนะฮะที่ลุ้นเปิด BoE ได้นะครับที่เหลือต้องมาซื้อกันแล้วฮะเดี๋ยวมาไล่ซื้อกันเลยครับ คนแรกครับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ พิกฟอร์ดเป็นประตูหนึ่งเดียวในคลาส BoE นะฮะ ไม่มีประตูสำรองเลยนะครับ BoE ของอังกฤษอะ มาจัดไป หกร้อยกว่าก็ต้องซื้อครับบวกสอง ขี้เกียจรอละ จอห์นสโตนมีแล้วนะฮะ เชมเบอร์เลนครับ ตามแผนที่เราวางไว้นะ มีแค่บวกสามครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม เลย ซื้อไปครับไม่เป็นไร ไม่อยากรอละจะได้แบบ full team นะฮะ ซานโช ซานโชก็มีคนขายบวกหนึ่งครับอ่ายังดีที่มีคนขายบวกหนึ่งด้วยนะผมชอบไปบวกเองมากกว่าที่จะซื้อสำเร็จนะ <laughs> แล้วก็หน้าแหกเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหบวกจนมือหงิกอ่ะ ดีที่ราคาไม่แพงไงแมดิสันอ่ะ ไม่งั้นนี่นะน่าจะหมดไปเยอะเหมือนกันนะ ตัวต่อไปครับลาฮีม มีคนขายอยู่ครับบวกหนึ่งโอเค สามร้อยกว่า เอ็ม สามร้อยเจ็ดสิบกว่า เอ็ม นะฮะ แฮร์รี่แม็กควายครับ แหมมีบวกสามเลยฮะมีคนรับบวกหนึ่งด้วย โอ้โหบวก สามพันสามร้อยห้าสิบ เอ็ม แต่ผมไม่อยากตั้งรับไงผมไม่อยากเสียเวลาแล้วจะซื้อเลยแล้วกันครับคือวันนี้ตั้งใจที่จะทำฟูลทีมชาติอังกฤษเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่ตั้งรับนะฮะ อ่าจะซื้อเลยดีกว่าครับไม่อยากรอฮะ <laughs> อย่าเลียนแบบผมนะ ถ้าจะประหยัดก็ตั้งเอาดีกว่าครับ แฮร์รี่เคนเนี่ยอยากใช้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันมันเลยค่า เอฟ พี นะฮะ ก็เลยต้องใช้แรดฟอร์ดเป็นหน้าเป้านะครับ แรดฟอร์ดครับ ยังดีที่มีบวกหนึ่งขายอยู่นะฮะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เอ็ม ครับ อ่ะ อย่างที่บอกครับ ตั้งใจจะซื้อก็ต้องซื้อครับ ตั้งใจจะทำ full team ก็ต้องทำครับ น่าจะครบแล้วนะ กดรับก่อน เอ้า ดูเหมือนว่าฟันได้ที่ตั้งไว้ออกแล้วครับ มีคนซื้อไปแล้วครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับ ไม่รู้ว่าดูอยู่หรือเปล่า ขอบคุณมากครับ รับทรัพย์ไปครับ ก็ได้งบไปทำ full ทีมชาติอังกฤษนะฮะ ฟันฟันได้คนเดียวก็น่าจะได้มาหลายตัวเหมือนกัน โห แต่โดนหักภาษีไปเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ขนาดซื้อ เอส วี ไอ พี แล้วนะเนี่ย โอเคครับ ยังดีฮะ ยังได้ทุนคืนมาบ้าง อันนี้ตัวที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ หกตัวนะฮะ เรียบร้อย หกขุนพล เอ๊ะ แต่เหมือนจะยังไม่ครบนะฮะ ยังขาดเบนชีเวลครับ แบ็กซ้ายครับ เดี๋ยวซื้อชีเวลเพิ่มแป๊บนึงฮะ จะได้ full team ครับ มีคนขายอยู่พอดี เรียบร้อย มา จับลงทีมครับ แรดฟอร์ดยืนหน้าเป้านะครับ ปีกซ้ายลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ปีกขวาจาดันซันโชนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เนี่ย อย่างที่บอกใช้เป็นแจมิเดสันนะครับ โอ้โห บวกจนมืออีก นี่ครับ รายชื่อนักเตะทีมชาติอังกฤษของผมนะฮะ สี่สองหนึ่งสาม นะครับ แหม แล้วเป็น ทีมชาติอังกฤษบวกเลยนะครับ เราก็จะได้ full color นะฮะ สิบเอ็ด ตัวเลยนะฮะ เพิ่ม buff ด้วย สุดยอดครับ โอเค เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ผมจะเล่นให้ดูในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็นการสร้าง full ทีมชาติอังกฤษก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ